สวัสดีครับ พบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องเนาะ หรือว่าอย่างน้อยพี่น้องอยู่ทางช่องเพจ หรือว่ายูทูบพี่น้อง หรือว่าเฟซบุ๊ก หรือว่าติ๊กต็อกพี่น้อง หรือว่าคลิปเดียวพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้มากินยำพี่น้องมา ยำแซ่บๆ พี่น้อง ผักกับก็มีดอกกระเจียว มีผักกระเฉดต้นพี่น้อง ผักกาดขาว ผักขาวขอสีแดงด้วยมันพี่น้อง <laughs> ผักขาวสีแดง ผักกระถินพี่น้อง มาเริ่มมาแซ่บๆ นำกันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่น้องมา มาซดพี่น้อง ยำไก่ยอใส่วุ้นเส้นเด้อ ใส่ผัก ใส่ถั่วงอกพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง นั่งอยู่หม่องเก่าพี่น้อง มันจืดมันจืด สายบัวก็มีพี่น้อง สายบัวลองกลับเบิ่ง มันจะคือ <coughs> ขึ้นเน็ตบ่แฮงพี่น้องเด้อ เพราะว่าเน็ตก็เปลี่ยนใหม่แหละ แต่คลื่นเขาเจ้าส่งมาให้บ่แฮงพี่น้อง จะเป็นจั่งใดอะ คลื่นเน็ตบ่แฮง ภาพก็เป็นบุบๆ บาก ผักกับหลายๆ พี่น้อง จะสิกินผักหยัง เกษตรต้น แซ่บพี่น้อง ดอกกระเจียวงามงาม นั่งอยู่เทิงหม่องเก่าพี่น้อง บรรยากาศ ข้างๆ ก็เป็นไฮ่นา ข้าวหลอกำลังกลมพี่น้อง แมงวันก็กวน สายบัวงามพี่น้อง แกงส้มเบิ่งเด้เนาะ แกงส้มปลาค่อใหญ่ แซ่บพี่น้องแซ่บ ทั้งกินทั้งแซ่บ FC ทางต่างประเทศเพิ่นถามมาพี่น้องว่า ดอกกระเจียวกินดิบได้อยู่บ่ว่าซั่น กินดิบได้อยู่เด้อพี่น้อง ถ้า FC เพิ่นถามมาเพิ่นได้ตอบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางต่างประเทศเพิ่นก็รับชมคือกัน เพิ่นเห็นกินดอกกระเจียว แต่กี้มันเป็นดอกกระเจียวพันธุ์สายน้ำผึ้งเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นดอกกระเจียวเก็บอยู่ตามป่าตามโคกบ้านเฮา นี่มันเป็นช่วงนี้สายพันธุ์น้ำผึ้งเพิ่นจะออก 3 เดือนช่วงหน้าฝนพี่น้อง ส่วนของเฮาอยู่ตามป่าตามดงจะออกช่วงฝนตกมาเดือน 6 หวานดีพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง กินหม่ำๆ พี่น้องเอ้ย ครอบความหิวเนาะ ทั้งหิวทั้งแซ่บ ยำกะยอใส่วุ้นเส้น ใส่ถั่วงอกพี่น้อง สุดยอดบ่แม่นหยัง กินจนสิหมดลืมคาวพี่น้อง มะเขือ เขือเปราะ พันข้าวก่ำ แซ่บพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง คลิปนี้พี่น้องเนาะ ยำวุ้นเส้น ใส่กะยอพี่น้อง ใส่ถั่วงอกพี่น้อง โอ้ย รสจัดครับพี่น้องเอ้ย ผักกับก็มีผักกาดขาวห่อ ดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเนาะ ดอกกระเจียว ผักกระถิน สายบัวพี่น้อง มากินกับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บบ่มีหยัง สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ เอาคลิปหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ กับมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องเนาะ หรือว่าอย่างน้อยพี่น้องเนาะ หลายคนก็ว่า ทางติ๊กต็อกเพิ่นแซวมาพี่น้องเนาะ โอ้ย แม่นเว้าไวเนาะว่าซั่น มันก็แต่กี้มันเคยติดนิสัยพี่น้องเนาะ แต่ช่วงจัดรายการก็เฮ็ดไปตามเวลาตามชั่วโมงของ เข้าใจในการพี่น้องเนาะ มันก็เลยติดชินมาพี่น้อง เลยติดนิสัย เอาคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ ขอบคุณผู้เพิ่นกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าให้แฮงอกแฮงใจกับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยพี่น้องเนาะ หรือว่าขอบคุณผู้เพิ่นเลื่อนมาผ่านกับตูดนี้ตูดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นบ่จิ้มให้ เพิ่นบ่แชร์ให้พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนกับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ